ไปฟังไป อาริคาโตะค่ะ แต่อาริคาโตะนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะค่ะทักทายเพิ่นหลายกว่านั้นก็บ่ได้ขอบคุณเด้อค่ะเด้อคุณบุญเรื่องเนาะค่ะเนาะเมื่อเช้านี้ยายไปไล่ปลาหมอคางดำคุณบุญเรื่องก็เลยบ่ได้แวะไปเนาะค่ะเนาะค่ะขอโทษขออภัยเด้อเดี๋ยวไปชมย้อนหลังกันเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะขอบคุณคุณแอนคุณโจกขอบคุณอันนาลีเด้อค่ะเด้อสาววลินเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ไอเดี๋ยวก่อนเนาะค่ะ คุณหยังก็ คุณดอกไม้งามบอกค่ะมาเมื่อนี้พี่ชมค่ะโอ้ล่วงเลยเวลาไป หลายนาทีเนาะค่ะว้าเกือบ50 นาทีเนาะค่ะเนาะยายก็ ขอลงไลฟ์แต่เพียงแค่นี้เด้อพี่ๆนี่ค่ะชวนมากินอาหารนำกันเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อเพื่อนชาวญี่ปุ่นนำเนาะค่ะเดี๋ยวยายสิลองไป บ้านเพิ่นมันก่อนเนาะค่ะ ไปก่อนไปก่อนไปจิ้มไปก่อน เอ้าเพิ่นบ่มีหยังเลยค่ะ เพิ่นบ่มีช่องบ่มีหยังค่ะ โอ้ค่ะค่ะอาริกาโต เนาะค่ะเนาะขอบคุณเพิ่นอีกก่อนเนาะค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ ฮายค่ะอาหารไทยแลนด์ไทยแลนด์ค่ะ ค่ะอัน คำว่าอร่อยเว้าจั่งใดเนาะ ค่ะขอบคุณคุณพรไพศาลค่ะ คุณแอนและคุณโจ๊กเพื่อนยายลี่เป็นชาวเกาหลีครับอ้าวเกาหลีบ่ทักยังไดล่ะคุณแอนเป็นชาวเกาหลีโอ้ยทักแทนยายเนี่ยค่ะ ภาษาเกาหลี โอ้ยสงสัยต้องไปหามาไว้ล่ะค่ะนึกว่าเป็นชาวญี่ปุ่นเพิ่นก็คือสิพยายามบอกยายอยู่เด้ว่าเพิ่นเป็นชาวเกาหลีเนาะค่ะเนาะ ขอโทษเด้อค่ะเด้อขอโทษขอโทษค่ะเพิ่นเป็นชาวเกาหลีโอ้ย ภาษาเกาหลีกับภาษาญี่ปุ่นคือกันเนาะมาช้าแต่มาอยู่เด้อเพิ่นว่าค่ะขอบคุณค่ะแม่นิวเนาะค่ะเนาะคุณประสาทเงินพารวยแปลให้ฉันแหม่เธอ แปลให้ฉันแหม่เนี่ยภาษาเกาหลีเธอแปลให้ฉันแหม่ ฉันนั่นไปทักทายอาริกาโตอาริกาโตอยู่น่ะ ภาษาเกาหลีทักทายเพิ่นยังไดบอกฉันแหน่ โอ้ยค่ะขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อโอ้ยฟ้าวลงก่อนอยากอายเพิ่นสั่น ค่ะยายก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายมื้อนี้ค่ะ ยายก็เฮ็ดอาหารบ้านๆนี่ล่ะจ้ะ น้ำก็น้อยไปจักหน่อยเนาะค่ะแกงส้มใส่หม้อน้อย <laughs> งานบ่ฮู้ว่าสิล้นปานนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะเอาลักหนีละบ้านยายลักหนีไปไสเนาะค่ะ ค่ะขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจค่ะ โอ้ ยกมือไหว้เพิ่นก่อนเนาะซั่น สวัสดีค่ะ ค่ะ เพิ่นก็หัวขวนยายมาเนาะค่ะ ยายทักเพิ่นบ่เป็น เพิ่นปิดหน้ามาค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่มีช่องดอกค่ะ ยายไปแอบเห็นเพิ่นอยู่หั้นเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันป้าคือเสียงหวานแต่เจ้าบ้านเพิ่นบ่ได้บ่ได้ ฉันจะเอาเงินวอนไปแลกค่ะ ฉันจะเอาเงินวอนไปแลกเนาะค่ะ หนึ่งหันเท่าไหร่สาววลิน500หรือ5,000วอนนี่ ฉันต้องให้หลานฉันเทียบให้เลยว่า อันจักวอนจังเป็นจักบาทเนาะค่ะ เอ้ย 5,000วอนเลยจ้ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่น้องนิวค่ะ มาช้าก็บ่เป็นหยังดอกจ้าก็ยังมาเติมกำลังแรงใจให้ยายอยู่เนาะค่ะเนาะ อันสมควรลงหรือยังนี่ <laughs> โอ้ย เกือบลืมทำไฮไลต์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจป้าดนิ้วมือ โอ้ย เอาไปต้มยำแซ่บเด้อค่ะนี่ปุ่มๆนี่ค่ะ <laughs> โอ้ยเว้าเล่นดอกขอโทษขอโทษขอโทษพ่อบ่ให้เว้าเนาะค่ะ สิ่งบ่ดีพ่อบ่ให้เว้าขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษคุณพ่อนำเนาะค่ะเนาะ กินหลายมีเธออาจทำงาน ค่ะ แม่นอยู่จ้ะ โอ้หลานชายยายก็เคยไปอยู่เกาหลี แต่ครบกำหนดแล้วตอนนี้อยู่ไต้หวันค่ะอันนี้ม่อนลงเลยบ่สาววลินพี่ๆมันก็คือยังอยู่นำหลายคนอยู่แหมค่ะ ค่ะยายก็ขอลงไลฟ์แต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณทุกท่านแทบอกเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ